ผมเนี่ยเอือมระอาจริงๆไอ้ระบบภายในกยศผมขออนุญาตแม่ง fuck up เข้าใจหรือเปล่าพวกคุณเนี่ยระบบคุณแม่ง fuck up มูลนิธิยามเฝ้าแผ่นดินจะเป็นหัวหอกลุยฟ้องแม่งให้หมดไม่ว่าจะเป็นศาลทุจริตประพฤติมิชอบศาลแพ่งหรือศาลปกครองท่านพร้อมที่จะให้ผมนำแล้วก็เดินหน้าไปเรียกร้องความยุติธรรมเอาไอ้ปลัดกระทรวงการคลังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังและผู้จัดการกยศเอาให้มันขึ้นศาลให้ได้แล้วให้มันไปแก้ต่างงานนี้ถ้าไม่เห็นเลือดผมไม่หยุดสุดซอยจริงๆ ท่านผู้ชมจำได้หรือเปล่าว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยผมพูดเรื่องกยศไปแล้วผมเชิญชวนคนที่มีปัญหาเดือดร้อนกับกยศส่งข้อความทาง inbox เข้ามาร้องทุกข์หนาปึกเลยท่านผู้ชมปัญหามี108,000 ประการมีแต่ความทุกข์ร้อนทั้งนั้นและยังมีอีกนะครับทยอยเข้ามาทุกวันทุกเรื่องผมได้ทีมงานรวบรวมข้อมูลหลักฐานส่งให้มูลนิธิยามเฝ้าแผ่นดินซึ่งอาจารย์ปานเทพ พัวพงษ์พันธ์ท่านเป็นประธานก็คือสรุปข้อมูลที่ส่งมาให้ผมดูเนี่ยแยกมาแล้วข้อแรกคือว่าที่ส่งเข้ามาดูคือภาระหนี้สินนั้นสูงเกินจริงหลายเรื่องครับมีหลักฐานหมดบางรายชำระหนี้ไปแล้วจำนวนมากแต่หนี้สินกลับเพิ่มขึ้นที่สำคัญคือตรวจสอบหนี้สินแล้วไม่ตรงกันสักที 2 การหักเงินเดือนที่ไม่เป็นธรรมกยศหักเงินเดือนลูกหนี้โดยไม่แจ้งล่วงหน้าหักในอัตราที่สูงบางกรณีประนีประนอมที่ศาลแล้วศาลมีคำพิพากษาให้ผ่อนหนี้กยศเดือนละ 1,000 เขาก็ผ่อนตามคำสั่งศาลแต่จู่ๆกยศเสือกทะลึ่งเพิ่มเขาอีก 3,000 บาทให้ผ่อนเป็น 4,000 บาททั้งที่เขาปฏิบัติตามคำสั่งศาลเรื่องที่ 3 คือปัญหาในการปรับโครงสร้างหนี้การปรับโครงสร้างหนี้กยศนั้นไม่ได้ช่วยลดภาระหนี้สินไม่มีความคืบหน้าหลังดำเนินการไปแล้วบางรายนะฮะทำสัญญาปรับโครงสร้างหนี้แล้วยังถูกหักเงินเดือนในอัตราที่สูงข้อที่ 4 การบังคับคดีกับการยึดทรัพย์มีการบังคับคดีและยึดทรัพย์โดยที่ลูกหนี้ไม่ได้รับความเป็นธรรมอายัดบัญชีโดยไม่แจ้งเขาทราบล่วงหน้าข้อที่ 5 ความผิดพลาดในการจัดการบัญชีปัญหายอดหนี้ยอดชำระหนี้ไม่ถูกต้องยอดเงินกู้เพิ่มขึ้นโดยอัตโนมัติบางรายชำระหนี้ครบแล้วยังถูกหักเงินเดือนต่อไปอีกข้อที่ 6 การบริการที่ไม่เป็นประสิทธิภาพใครติดต่อกยศสอบถามทวงถามเป็นไปด้วยความลำบากติดต่อไม่ได้เลยได้รับคำตอบไม่ชัดเจนและไม่ช่วยเหลือแต่มันมี inbox อันหนึ่งที่คนส่งเข้ามาบอกว่าเป็นพนักงานกยศเขาบอกว่าให้เห็นใจกยศที่ต้องทำเช่นนี้เพราะกองทุนกยศกำลังขาดสภาพคล่องรุนแรงเขาบอกว่ากยศเป็นหน่วยงานที่ฝ่ายการเมืองนำไปเป็นส่วนหนึ่งในนโยบายหลักในการหาเสียงและเป็นแหล่งเงินทุนให้กับสถานศึกษา ที่มีนักการเมืองหนุนหลังมากอบโกยเอาเปรียบนักศึกษาผู้กู้ยืมเงินเรื่องราวกยศ.ตามที่มีการแก้ไขพรบกยศ.ออกมาเป็นฉบับที่2พุทธศักราช 2566 ตามความเห็นนักการเมืองและไม่มีการเตรียมความพร้อมในการดำเนินการหนี้จากที่กยศ.เคยติดตามหนี้กับผู้กู้ยืมขณะนี้ผู้กู้มาขอทวงเงินคืนจากกยศ.เพราะว่าทำไมเขาทวงคืนล่ะครับนี่ข้อมูลนี้เขาพูดไม่หมดเพราะว่าเมื่อทบทวนดูแล้วว่าถ้าเขาจ่ายเงินเกินหนี้ไปแล้วก็ต้องคืนเงินที่เกินหนี้ไปเขาบอกว่าตอนนี้เงินสดปล่อยกู้จนหมดเงินรับชำระหนี้ลดลงอย่างมากจากนโยบายการผ่อนปรนโดยการปรับโครงสร้างหนี้ท่านผู้ชมครับการที่กยศ.ขาดสภาพคล่องและบังคับเอาจากลูกหนี้นั้นไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องที่ถูกต้องภาครัฐต้องเข้ามาแก้ปัญหานายกรัฐมนตรีต้องรับผิดชอบปลัดกระทรวงการคลังต้องรับผิดชอบกยศ.ต้องรับผิดชอบไม่ใช่ผลักภาระกับลูกหนี้เงิน 2-3 พันบาทสำหรับคนบางคนหมายถึงการต่อชีวิตครอบครัวไปอีกหลายวันมีลูกหนี้มหาศาลเลยที่เดือดร้อนร้องทุกข์เข้ามาก็แน่นอนอยู่แล้วนะฮะก็ต้องมีลูกหนี้ที่ไม่ยอมจ่ายหนี้เป็นปกติธรรมดาแต่ที่ได้รับคำร้องเรียนมานี้คือลูกหนี้ที่ยอมจ่ายหนี้ประนอมหนี้แล้วกยศ.ก็ไปตบซ้ายตบขวาเพิ่มเติมภาระการชำระหนี้เกินกว่าที่ตกลงกันเอาไว้เอาละอันนี้เอายกตัวอย่างนี้แล้วกันให้ท่านผู้ชมได้ดูท่านผู้ชมจะได้เห็นว่าผมเนี่ยไม่ได้มโนคุณชุติมาไม่เคยค้างชำระแต่ยอดหนี้ทางช่องทางต่างๆกยศ.ไม่ตรงกันเลยบอกว่านี่คือตารางคำนวณหนี้กยศ.ที่ต้องจ่ายปี 2568 5 กรกฎาคม 2568 14,161 บาทแจ้งมาแต่หน้าแอปคิดเพิ่มจาก 14,161 บาท 30 สตางค์เป็น 16,313 บาท 84 สตางค์ยอดเพิ่มทุกวันกยศ.บอกกำลังแก้ไขระบบใหม่ตั้งแต่ปีที่แล้วแม่งยังเหมือนเดิมนะผู้ชมคุณชุติมาบอกหนูจ่ายก่อนกำหนดไม่มีค้างค่ะสรุปง่ายๆเท่าที่ผมดูแล้วท่านผู้ชมครับผมฟันธงไปได้เลยนะฮะว่าปัญหาคือปัญหาภายในกยศ.อาจจะเป็นเพราะว่ากยศ.ไม่มีคนที่มีคุณภาพทำงานเพราะส่วนใหญ่คนที่เข้าไปทำงานนั้นเด็กฝากทั้งนั้นมันจะเป็นไปได้ยังไงที่ผมไม่เข้าใจกยศ.ตอบแทนผมหน่อยก็ในเมื่อคุณมีแอปกยศ.ที่คุณพัฒนาขึ้นด้วยเงินจำนวนมหาศาลซึ่งเงินก้อนนี้แม่งก็เข้ากระเป๋าผู้บริหารกยศ.นักการเมืองบางคนไปปัญหาพวกคุณทั้งนั้นพอคุณพัฒนาแอปเสร็จก็คือแอปนี่ก็คือหน้าตากยศ.ที่มันจะระบุคุณพิมพ์ชื่อเข้าไปในแอปก็จะปรากฏยอดหนี้ของคุณขึ้นมาถามว่า คนที่ใช้แอปกยศจะเชื่อตัวเลขบนแอปกยศหรือเปล่าล่ะตอบว่าเชื่อสิครับเพราะอะไรเพราะแอปกยศแม่งเป็นของกยศเป็นของพวกคุณทั้งนั้นก็คุณทำขึ้นมาเพื่ออำนวยความสะดวกในการตรวจสอบยอดหนี้แต่ตัวเลขที่ขึ้นแอปมากับตัวเลขที่คุณมาเรียกเงินเขาทีหลังนั้นมันเสือกไม่ตรงกันมันเกิดอะไรขึ้นนี่คือการหลอกลวงหรือเปล่านี่คือการประพฤติมิชอบหรือเปล่าตอนนี้คุณปฏิเสธไม่ได้เพราะแอปอันนี้เนี่ยมันเป็นแอปของคุณเหมือนผมหรือใครก็ตามใช้แอปของธนาคารกรุงเทพใช้แอปของธนาคารกสิกรไทยอยู่ดูยอดบัญชีแล้วประจำวันบัญชีเหลืออยู่เท่านี้เหลืออยู่ 10,000 บาทคนที่ใช้แอปก็ต้องเชื่อว่านี่คือบัญชียอดที่เหลือที่แท้จริงไม่จำเป็นที่จะต้องโทรศัพท์ไปหรือไปที่แบงค์เพื่อยื่นขอตรวจสอบส่งยอดบัญชีมาดูพอไปตรวจสอบ100 ครั้งยอดบัญชีก็ตรงกันนี่คือประสิทธิภาพของคนทำงานระบบการเงินไม่เหมือนของกยศ.แล้วพอทำไปสมมุติว่าคุณมีอยู่10,000 บาทในแอปคุณไปเช็คกับธนาคารเกิดข้อผิดพลาดอะไรไม่รู้เหลือ 5,000 บาทคุณก็ร้องเรียนเขาได้ทันทีณเวลานั้น real time เลยเขาก็เช็คก็ได้ทันทีเลยซึ่งโอกาสที่จะเกิดขึ้นแบบนี้เปอร์เซ็นต์น้อยมากเผลอๆไม่ถึง 1% เลยซ้ำอาจจะไม่ถึง 0.5% เพราะว่าเขาสร้างระบบที่ดีเอาไว้เขาใช้คนที่มีคุณภาพมาดูแลระบบนี้ไม่เหมือนกยศ.กยศ.เนี่ยระบบมันยังห่วยแตกมากกว่าโรงรับจำนำที่ใช้ลูกคิดดีดอีกผมเนี่ยเอือมระอาจริงๆกับกยศ.แต่ทั้งหมดนี้ท่านผู้ชมครับเป็นแค่ส่วนเสี้ยวเล็กๆจากคนมหาศาลที่ส่งข้อความเข้ามาเพื่อร้องทุกข์บอกว่าพวกเขามีความเดือดร้อนจากกยศ.หลายๆเรื่องผมอ่านดูยังไม่อยากจะเชื่อว่าจะมีหน่วยงานฟังให้ดีๆนะพวกกยศ.ผมไม่อยากจะเชื่อว่าจะมีหน่วยงานของรัฐหน่วยงานไหนที่ทำงานได้ห่วยแตกมากๆตอนนี้มีอยู่4 คน 3 คนนะฮะต้องเตรียมตัวให้ดีคุณพิชัยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคุณลวรณแสงสนิทปลัดกระทรวงการคลังคุณนันทวันวงศ์ขจรกิติผู้จัดการกองทุนกยศ.คนปัจจุบันอาจจะรวมไปถึงคุณชัยณรงค์กัจฉปานันท์อดีตผู้จัดการกองทุนกยศ.คนที่เพิ่งพ้นจากตำแหน่งไปเมื่อเดือนพฤศจิกายนเมื่อปีที่แล้วผมมีเรื่องนี้พูดนิดหนึ่งเรื่องกยศ.นั้นท่านผู้ชมที่มีทุกข์ส่งข้อมูลมาให้ผมผมให้สัจวาจานายสนธิ ลิ้มทองกุลว่าผมและอาจารย์ปานเทพพัวพงษ์พันธ์และมูลนิธิยามเฝ้าแผ่นดินจะทำเรื่องนี้ไปให้สุดซอยกรุณาให้คุณปลัดกระทรวงการคลังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังและผู้จัดการกยศ.รับทราบด้วยว่างานนี้ถ้าไม่เห็นเลือดผมไม่หยุดสุดซอยจริงๆแล้วสุดซอยยังไงผมมีขั้นตอนของผมท่านผู้ชมครับให้เวลาผมนิดหนึ่งข้อมูลมันเยอะเหลือเกินผมแยกเป็นหัวข้อเอาละมันจะมีคนที่มีหลักฐานมาว่าเขาจ่ายครบแล้วยังจะเรียกเก็บเขาอีกอันนี้รวบรวมมาเป็นจำนวนหนึ่ง ฟ้องได้ทันทีทนายเรามีอยู่แล้วค่าใช้จ่ายในการฟ้องร้องท่านผู้ชมครับลูกหนี้กยศครับที่มาร้องเนี่ยผมท่านไม่ต้องเสียเลยแม้แต่บาทเดียวเมื่อผมแยกออกมาแล้วเนี่ยอะไรก็ตามโดยเฉพาะยิ่งผมจะเอาคนที่เขายืนยันว่าเขาจ่ายครบแล้วและมีหลักฐานไม่ดูแล้วยังเสือกเรียกเก็บเขาอีกประจำเดือนส่งจดหมายมาข่มขู่อีกไอ้พวกนี้ผมจะฟ้องแม่งทันทีเลยศาลทุจริตและประพฤติมิชอบผิด157อย่างแน่นอนที่สุดส่วนที่เหลือก็จะดูว่าทุกข์ที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นจากอะไรเกิดขึ้นจากตัวเลขที่ไม่ผิดไม่ตรงกันเอาละเดี๋ยวเราจะหาช่องทางที่จะเล่นงานการไปหักเงินเดือนโดยไม่รู้ว่าเจ้าตัวไม่ได้รับทราบเรื่องราวอาจจะต้องวิ่งไปศาลปกครองคือผมฟ้องไม่หมดอะศาลอาญาทุจริตประพฤติมิชอบศาลแพ่งศาลปกครองท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคุณพิชัยท่านปลัดกระทรวงการคลังลวรณและผู้จัดการกยศ คุณเตรียมรับให้ดีๆสนุกสนานแน่นอนที่สุดสรุปแล้วคนที่เดือดร้อนร้องทุกข์เข้ามาเยอะมากทุกช่องทางกรณีเคสแต่ละเคสไม่เหมือนกันบางคนชำระหนี้ตรงทุกเดือนแต่ยังเสือกโดนหักเงินเดือนเพิ่มมีแม้กระทั่งคำพิพากษาศาลในการประนอมหนี้แล้วศาลพิพากษาว่าให้ลูกหนี้จ่ายเงินกยศเดือนละ 1,000 บาทเขาก็ปฏิบัติตามคำสั่งศาลกยศแม่งเสือกเพิ่มอีก 3,000 ให้เขาจ่ายเพิ่มเฮ้ยเขาทำตามคำสั่งศาลแล้วคุณกลับไปบังคับให้เขาจ่ายเพิ่มอีกไอ้เนี่ยฟ้องได้ทันทีจงใจกลั่นแกล้งเจตนาฉ้อโกงเขาบางคนนะฮะชำระหนี้ตรงทุกเดือนแต่ยังโดนหักเงินเดือนเพิ่มอย่างกระทันหันยอดเงินในเว็บไซต์ไม่ตรงกับยอดเงินในเอกสารบางคนท่านผู้ชมเชื่อไหมเขาปิดหนี้แล้วยังโดนหักเงินเป็นต้นยกตัวอย่างพวกนี้มาผมสรุปได้ว่าก็คือว่าไอ้ระบบภายในกยศผมขออนุญาตผมเคยพูดไปแล้วในรายการสนธิเล่าเรื่องว่าแม่ง fuck up เข้าใจหรือเปล่าพวกคุณเนี่ยระบบคุณแม่ง fuck up เอาล่ะท่านผู้ชมครับเพื่อจะสะดวกกับการรวบรวมข้อมูลให้เป็นระบบผมประกาศมาอย่างนี้ท่านผู้ชมอยากจะขอเชิญผู้เสียหายที่มีหลักฐานแล้วพร้อมที่จะเดินสุดซอยกับผมเอาหลักฐานมาเจอผมและอาจารย์ปานเทพที่บ้านพระอาทิตย์เพื่อให้ข้อมูลวันเสาร์ที่ 17 พฤษภาคม 2568 เวลา 9 นาฬิกามากันเลยครับถ้าอยากจะสู้เรื่องนี้ให้ผมเป็นคนนำให้มาเซ็นมอบอำนาจให้ผมมูลนิธิยามเฝ้าแผ่นดินเดินหน้าค้าความกับพวกมันทุกท่านเอาหลักฐานเอกสารทุกอย่างที่มีเข้ามาด้วยเคสไหนถ้าเราได้รับมอบอำนาจมีช่องทางกฎหมายเพื่อต่อสู้ได้เราจะฟ้องทันทีเลยไม่ว่าจะเป็นศาลปกครองศาลอาญาทุจริตและประพฤติมิชอบหรือศาลแพ่งทันทีผมให้คำมั่นสัญญาแล้วนะท่านพร้อมที่จะให้ผมนำแล้วก็เดินหน้าไปเรียกร้องความยุติธรรมเอาไอ้ปลัดกระทรวงการคลังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังและผู้จัดการกยศเอาให้มันขึ้นศาลให้ได้แล้วให้มันไปแก้ต่างและผมเชื่อว่าจะเลือกเคสที่เราดูแล้วเราชนะอย่างแน่นอนที่สุดขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านครับที่สมัครมาเป็นสมาชิก sondhitalk ใน YouTube ใครยังไม่ได้สมัครสามารถช่วยสนับสนุนได้วิธีการกดคำว่าสมัครลงไป เสียค่าสนับสนุน รายการเพียงเดือนละ100 บาทเท่านั้น สำหรับแฟนๆที่มีปัญหาการสมัคร สามารถแจ้งเข้ามาได้ที่ Line @sondhitalk